สวัสดีครับนักเรียนครับ วันนี้มาพบกับเรื่องฟังก์ชันตรีโกณมิติของครูธีรนันท์นะครับ เรามาเจาะจำเพาะเจาะลึกนะครับในเรื่องของค่าฟังก์ชันไซน์และโคไซน์ที่เกี่ยวข้องกับมุม pi ส่วนหกและ pi ส่วนสามนะครับในคลิปนี้นะครับ โดยเรามาเริ่มต้นที่มุม pi ส่วนหกก่อนนะครับ จากภาพเลยจากภาพตัวนี้นะครับ ก็จะพิสูจน์คล้ายๆกันกับ pi ส่วนสี่นะครับ ฉะนั้นจะไม่ไม่ขอพูดถึงนะครับ จะคล้ายๆกัน แต่จะต่างกันเล็กน้อยเล็กน้อย แต่จะขอใช้ผลลัพธ์เลยนะครับ จะขอใช้ผลลัพธ์เลย ฉะนั้นครูจะขอสรุปเลยว่าตรงเนี้ยนะครับ ค่าไซน์จะเท่ากับหนึ่งส่วนสอง และค่าคอสของ pi ส่วนหกเท่ากับรูทสามส่วนสอง ดอกจันตรงนี้ไว้นะครับ ในเอกสารนะนะครับ ต่อไปฮะ ต่อไปฮะ เรามาดูตรงนี้ครับ เมื่อรู้พิกัดตรงนี้แล้วว่า โอเค จุดแรกตรงนี้มันเป็น pi ส่วนหกใช่ไหมครับ ซึ่งมีพิกัด x เป็นรูทสามส่วนสอง และก็ y เป็นหนึ่งส่วนสอง แล้วจุดอื่นอื่นๆล่ะ อีกที่เกี่ยวข้องกับอีกทั้งประมาณสี่จุดเนี่ย มันจะมีพิกัดเท่าไหร่นะครับ มันจะมีพิกัดเท่าไหร่ แต่ก่อนอื่นเรามาไล่แบบไล่ความทรงจำที่ครูจะไล่เรื่อยๆ แต่คลิปหน้าครูจะไม่ไล่ให้ดูแล้วว่า เฮ้ย pi ส่วนสามมันไล่ยังไง เราต้องไปฝึกไล่เอง เพราะว่าอาการอารมณ์ว่าฟังอย่างเดียวอ่ะ มันไม่ได้ช่วยอะไรมากนะ ของอย่างนี้มันต้องลงลงมือเขียนนะครับ ลงมือเขียนแล้วก็ลงมือทดสอบความจำเรานะครับ ถ้าฟังได้เนี่ย ฟังอย่างเดียวครูคิดว่าไม่น่าจะประสบความสำเร็จในการเรียนเรื่องนี้นะครับ ต้องฟังเขียนคิดบ่อยๆครับ เจอโจทย์เยอะๆ อ่ะ ครูลากเส้นอย่างนี้แหละนะครับ ปึ๊บ ลากแค่นี้ไหมอ่ะ ครูเคยบอกแล้วว่า pi ส่วนหกมันแบ่งเป็นสิบสองส่วนใช่ไหม แต่ครูพยายามจะโฟกัสอยู่แค่สี่จุดนี้นะครับ โฟกัสแค่สี่จุดตรงนี้ก่อนนะฮะ เนี่ยโฟกัสแค่ประมาณสี่จุดนี้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะมีค่า x และค่า y เกี่ยวข้องกัน ฉะนั้นจะสามารถใช้ตัวเลขนี้ได้เลยนะครับ แต่ทีนี้เคยบอกไว้แล้วว่า โอเค มันมีอยู่สิบสองส่วนคุณครู อ่านักเรียนครับ งั้นก็แบ่งให้ดูเป็นเส้นสีเหลือง ซึ่งยังไม่เกี่ยวข้องกับคลิปนี้นะครับ แต่จะไปเกี่ยวข้องกับคลิปหน้า ก็เป็น pi ส่วนสาม แต่ขอกักไว้แค่นี้ก่อน แล้วก็จะพูดเฉพาะในเส้นสีแดงนะครับ พูดเฉพาะในเส้นสีแดง อ่ะ นักเรียนครับ เรามาไล่ก่อน ไล่ชื่อ อ่า ไล่ขนาดของมุมก่อน การจะเขียนวงกลมหนึ่งหน่วยได้ต้องไล่ขนาดของมุมให้เป็น เราไล่แบบทวนเข็มใช่หรือไม่ ฉะนั้นจุดแรกเป็นพายส่วนหก จุดที่สองจะเป็นสองพายส่วนหก จุดที่สามเป็นสามพายส่วนหก ใช่ไหมฮะ จุดที่สี่ สี่พายส่วนหก ไม่ยากครับ มันก็ไล่มุมไปตามนี้นะครับ ตามตัวเลขธรรมดา นี่เป็นหกพายส่วนหก เจ็ดพายส่วนหก แปดพายส่วนหก เก้าพายส่วนหก สิบพายส่วนหก สิบเอ็ดพายส่วนหก แล้วก็จบที่สิบสองพายส่วนหกนะครับ จากวงกลมตรงนี้ ทีนี้ให้โฟกัสแต่ตรงที่เป็นเส้นสีแดงนะครับ เดี๋ยวไฮไลท์ตรงนี้ให้ไว้ไว้แล้วกันว่าโฟกัสแค่ตรงนี้นะ นะครับ โฟกัสแค่ตรงนี้ ในเรื่องของที่เรากำลังพูดถึงคือพายส่วนหก โฟกัสแค่ตรงนี้ อ่ะ ตอนนี้รู้ชื่อมุมแล้วนะครับ เราอยากรู้ว่ามันมีพิกัดอะไรนะครับ ทีนี้เติมแบบตามครูเลยนะ ใส่พิกัดไปก่อน ใส่พิกัดไปก่อนเลยนะ อ่า พิกัดนี้ครูไม่มีพื้นที่เขียนนะขยับมาตรงนี้นิดนึง ครูใส่พิกัดอย่างนี้ไว้ก่อน ใส่ไว้เป็นอย่างนี้เลยครับ อันเดียวกันกับตรงนี้เลย อันเดียวกันกับตรงนี้เลย ใส่ไว้ให้หมด แล้วเดี๋ยวจะบอกว่าทำไมอ่า ใส่ไว้ให้หมดครับ นักเรียนครับ ในแต่ละ quadrant มาฟังกันต่อนะ ในแต่ละ quadrant มันจะมีความพิเศษของมัน ถูกต้องไหมครับ ใน quadrant ที่หนึ่งค่า x quadrant ที่หนึ่งค่า x จะเป็นบวก เพราะว่าแกนมันเป็นทางบวก แล้วก็ y ก็เป็นบวก ใช่ไหมครับ quadrant ที่หนึ่ง quadrant ที่หนึ่งก็ y ก็เป็นบวก แต่พอพอมา quadrant ที่สอง พอมา quadrant ที่สอง ค่า x เป็นลบครับ ค่า y เป็นบวกครับ พอมา quadrant ที่สาม ค่า x เป็นลบ ค่า y เป็นลบครับ แล้ว quadrant ที่สี่ ค่า x เป็นบวก ค่า y เป็น quadrant ที่สี่ ค่า x เป็นบวก ค่า y เป็นลบ เติมตามนี้เลยครับ ฉะนั้นเติมตามนี้ตามที่ครูลงไว้ว่า เมื่อกี้ครูพูดว่าอะไรนะ ใน quadrant ที่หนึ่ง x และ y เป็นบวกทั้งคู่ นั้นใน quadrant ที่สอง x เป็นลบใช่ไหม เราเติมลบ อ่า y เป็นบวกใช่ไหม ก็จบ quadrant ที่สาม ทั้ง x และ y เป็นลบ เติมครับ เติมเข้าไปครับนี่ quadrant ที่สี่ อ่า x เป็นบวก y เป็นลบ เติมครับ นี่ไงครับ รวดเร็วแล้ว จำได้ละค่าของมุม ก็ไปตอบคำถามคำถามด้านล่างนะครับ ในรูปนี้ดูดีๆ จำไว้ดีๆนะ โอเค เดี๋ยวเราไปตอบคำถามด้านล่างนะครับ ห้าพายส่วนหกครับ ห้าพายส่วนหกอยู่ไหนเอ่ย ห้าพายส่วนหก ห้าพายส่วนหกอยู่ quadrant สองใช่ไหมครับ อยู่ quadrant สองฉะนั้น ค่า cos เป็นลบ นะครับ ตอบเป็นลบ รูทสามส่วนสองขอโทษอันนี้ไซน์ เป็นหนึ่งส่วนสองอันนี้ลบรูทสามส่วนสอง เจ็ดพายส่วนหก วิธีทำข้อนี้ครับ เอานี้นะ เริ่มแต่ข้อนี้นะนี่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 นะครูทำงี้เลยนะ <laughs> เห็นแต่ส่วนหกใช่ไหมครูสังเกตเห็นเห็นไหมครับนี่สังเกตเห็นว่าถ้าเป็นส่วนหกนะ ครูเติมตัวเลขนี้ไปก่อน อืมถ้าเห็นว่าเป็นส่วนหกนะ ทีนี้เราค่อยมาเช็คเครื่องหมายเจ็ดพายส่วนหกอยู่ไหนครับเจ็ดพายส่วนหกอยู่ quadrant ที่สาม จำในเรื่องเดิมได้ไหมที่ว่าเราต้องเช็ค quadrant อ่ะเออเจ็ดพายส่วนหกอยู่ quadrant ที่สาม quadrant ที่สามทั้งไซน์และ cos เป็นลบเติมครับนี่เห็นไหม สิบเอ็ดพายส่วนหกอยู่ quadrant สี่มันใกล้เคียงกับสิบสองพายส่วนหกฉะนั้นค่า ค่า x เป็นบวกค่า y เป็นลบฉะนั้นเติมแค่ไซน์ครับเพราะว่า y ไซน์เนาะ อ่า ข้อสี่ ลบห้าพายส่วนหกลบห้าพายส่วนหก ห้าพายส่วนหกอยู่ quadrant ที่ อยู่ quadrant ที่สองนะครับฉะนั้นห้าลบห้าพายส่วนหกจึงจะไปอยู่ใน quadrant ที่สามครับ พออยู่ quadrant ที่สามมันก็เลยไปเท่ากันกับข้อสอง เพราะมันไปอยู่จุดเดียวกันกับเจ็ดพายส่วนหกฉะนั้นเป็นลบลบทั้งคู่ อ่าทีนี้ลบเจ็ดพายส่วนหกบ้าง ลบเจ็ดพายส่วนหกบ้าง เจ็ดพายส่วนหกไอ้เจ็ดพายส่วนหกอยู่ quadrant ที่สามสะท้อนขึ้นไปข้างบนก็กลายเป็น quadrant ที่สองฉะนั้นมันจะไปเท่ากันกับ quadrant ที่ มุมห้าพายส่วนหก งั้นก็ตอบไซน์เป็นหนึ่งส่วนสองและ cos เป็นลบรูทสามส่วนสองเร็วขึ้นไหม อันนี้เริ่มจะตอบแบบเร็วขึ้นหน่อยแล้วนะครับ อ่า เราไปต่อ ต่อหน้าที่สิบสามนะครับ ไปต่อที่หน้าที่สิบสามในเรื่องของ พายส่วนสาม นะครับในมุมพายส่วนสาม ไม่ต้องวิเคราะห์วิจารณ์อะไรมากแล้วรู้แล้วว่าโอเค ไซน์เป็นรูทสามส่วนสอง cos เป็นหนึ่งส่วนสอง หรือพูดง่ายๆว่า y เท่ากับรูทสามส่วนสอง x เท่ากับหนึ่งส่วนสอง นะครับ ค่า x เท่ากับหนึ่งส่วนสองเอามาเขียนเป็นพิกัดได้เป็น หนึ่งส่วนสองรูทสามส่วนสองในวงกลมหนึ่งหน่วยที่มีพิกัดพายส่วนสามนะครับ ก็คือจุดนี้ <coughs> คือจุดนี้นะครับ สังเกตเห็นว่ามันก็คือเส้นสีส้มที่ไอ้เส้นสีเหลืองที่ได้พูดเมื่อเมื่อหน้าที่แล้วหน้าที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวลากเส้นใหม่ เอาเป็นเส้นสีเขียวแล้วกัน โอเค เราจะ ฟิกเพื่อดูตรงนี้นะครับ เส้นสีเขียว อ่า ตรงนี้นะครับ ย้อนกลับไปดู ย้อนกลับไปดูแล้วตั้งชื่อใหม่ ตรงนี้มันก็จะเป็นอะไรนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่า พายส่วนสามเนาะใช่ไหมตรงนี้เป็นสองพายส่วนสามใช่ไหมตรงนี้เป็นสามพายส่วนสามเอาครูมันไม่ได้อยู่บนเส้นสีเขียว นักเรียนต้องดูด้วยนะว่ามันแบ่งส่วนเท่ากันไหมเนี่ยครับจุดปลายลากเส้นการลากเส้นของจุดปลายมันแบ่งส่วนได้เท่ากันไหมนะครับเนี่ยครับมันกลายเป็นว่าเราแบ่งส่วนออกเป็นสามส่วนใช่ไหมล่ะฉะนั้นจุดจุดปลายตรงแกน x ฝั่งลบอ่ะมันก็เลยเป็นจุดปลายของพายส่วนสามด้วยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสี่พายส่วนสาม ห้าพายส่วนสามแล้วก็ไปจบที่หกพายส่วนสามนะครับนี่เราจะโฟกัสแค่เฉพาะในเส้นสีเขียวนะครับในเส้นนี้ก็คือจุดนี้นะครับเราจะโฟกัสแค่จุดนี้อ่าจำได้ไหมค่าพิกัดตรงของพายส่วนสามมันเท่ากับเท่าไหร่พิกัดของพายส่วนสามมันเท่ากับเท่าไหร่นะเป็นหนึ่งส่วนสองรูทสามส่วนสองเนาะใช่ไหมครับแล้วก็จำเทคนิคที่ครูบอกได้ไหมว่าเฮ้ยค่ามันเท่ากันแหละนะครับค่ามันเท่ากันทุกอันเลยนะครับเพียงแต่ต่างกันตรงไหนเพียงแต่ต่างกันตรงที่ว่ามันอยู่ quadrant ไหนค่า x และค่า y จะเป็นยังไงฉะนั้นเติมไปก่อนอ่าเติมไปก่อนนะที่จริงอ่ะนักเรียนสามารถเชื่อมโยงความรู้เกี่ยวกับเรื่องตอนม สาม เอามาใช้ได้นะนะครับมันก็จะทำให้เราจำวงกลมหนึ่งหน่วยได้เร็วขึ้นเอ่อตรงนี้ครับมาดูใน quadrant ที่สอง คิว สอง x เป็นลบ y เป็นบวก x เป็นลบ y เป็นบวกงั้นเติมนะ x เป็นลบ y เป็นบวกใช่ไหม x เป็นลบ y เป็นบวกต่อไป q คิว สาม x เป็นลบ y เป็นลบงั้นเราเติมยังไง x เป็นลบ y เป็นลบโอเคไหมนะครับใน quadrant ที่สี่ quadrant ที่สี่อ่า x เป็นบวก y เป็นลบฉะนั้นเราก็ตรงนี้เป็นบวกตรงนี้เป็นลบใช่ไหมฮะ quadrant ที่หนึ่งไอ้นี่พื้นฐานเลย basic คือเป็นบวกทั้งคู่ฉะนั้นก็เติมบวกทั้งคู่อย่างเงี้ยนะครับได้แล้วเห็นไหมง่ายๆนะครับ เราก็จะไปเติมคำถามตอบคำถามด้านล่าง ซึ่งนักเรียนตรงนี้นักเรียนตอบเองนะ นะครับ ตรงนี้ตอบเอง นะฮะ ฉะนั้นในในสองคลิปที่ผ่านมาเราพูดถึงพายส่วนสี่พายส่วนหกพายส่วนสาม นะครับพายส่วนสี่พายส่วนหกพายส่วนสาม สุดท้ายนะครับมันจะมาขมวดรวมตรงนี้ ฮะมันจะขมวดรวมตรงนี้ ในรูปของวงกลมหนึ่งหน่วย นะครับในรูปของวงกลมหนึ่งหน่วย อ่า ตรงนี้ ก็จะเป็นงานให้นักเรียนได้ทำนะครับทำเองนะตรงนี้ฉะนั้นงาน ในในสองในคลิปสองคลิปนี้ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็จะมีอยู่ ไม่เยอะครับเว้นว่างไว้ให้นักเรียนแค่บางส่วนนะครับครูก็เติมไปไปบางส่วนแล้วนะครับ ก็มาเติมตรงนี้ต่อนะครับในหน้าที่สิบห้าก็จะเป็น งาน นะครับซึ่งไม่เยอะนะครับซึ่งไม่เยอะก็ขอให้ช่วยกันทำงานนะครับโอเคไหมเพราะว่า มันยังเป็นเรื่องเริ่มต้นถ้าแล้วแล้วถ้าไม่ไม่เข้าใจในตรงเนี้ยคือถ้าไม่มีความเข้าใจในเรื่องของวงกลมหนึ่งหน่วยเลยอ่ะจบ มันจะยากมากนะครับสำหรับ เรื่องที่เราจะเรียนต่อๆไปอีกนะครับ โอเคนะในเรื่องของ ฟังก์ชันตรีโกณมิติในเรื่องของค่าฟังก์ชันไซน์และโคไซน์ ในมุมพายส่วนหกและพายส่วนสามมันก็จบเท่านี้นะครับขอให้นักเรียนตั้งใจนะโอเคสวัสดีครับ